สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Tech Chill กับผมใหญ่กฤษดาเสมงคลเลิศครับ รายการในตอนนี้จะเป็นตอนของ gadget อันหนึ่งก็คือตัวนี้ฮะจักรยานไฟฟ้าหรือว่าสกูตเตอร์ไฟฟ้า หรือว่าชื่อเต็มๆของเขาก็คือ Smart Folding Electric Scooter นะครับก็จะเป็นพาหนะสำหรับการเดินทางในเมือง ค่อนข้างที่จะคล่องตัวเลยทีเดียวนะครับ ชื่อยี่ห้อเนี่ยก็จะเป็นยี่ห้อของ COSWHEEL นะครับแล้วก็โมเดลของเขาก็จะเป็น a-one รวมถึงว่าเจ้าตัว COSWHEEL a-one เนี่ยนะฮะได้รับรางวัล Red Dot Award ด้วยในปี 2016 ก็จะเป็นรางวัลในเรื่องของการออกแบบดีไซน์นะฮะ ตัวนี้เนี่ยหน้าตาดูทันสมัยเลยทีเดียว จริง ๆ แล้วต้องบอกว่าเจ้าตัว a-one เนี่ยเขามี 2 รุ่นนะครับ 2 รุ่นก็คือว่ามันจะมี a-one ที่มีความจุตัวแบตเตอรี่เนี่ยนะฮะอยู่ที่ 8.8 แอมป์อาวนะฮะ สามารถที่จะเดินทางเมื่อชาร์จเต็มเนี่ยนะครับ สามารถที่จะเดินทางได้ 35 กิโลเมตร ส่วนอีกหนึ่งรุ่นก็จะเป็นตัว a-one Pro นะครับ ตัวนี้เนี่ยความจุแบตเตอรี่จะเพิ่มขึ้น สิ่งที่มันต่างกันก็คือแบตเตอรี่จะก้อนใหญ่ขึ้นนะครับ ความจุจะอยู่ที่ 10 แอมป์อาวแล้วก็สามารถจะเดินทางได้ถึง 45 กิโลเมตรในการชาร์จแบตเตอรี่ 1 ครั้งนะครับ การชาร์จแบตเตอรี่ของเขาเนี่ยจะใช้เวลาประมาณ 4 ชั่วโมงถึง 5 ชั่วโมงสำหรับการชาร์จแบบประเภทแบตเตอรี่เกลี้ยงๆเลย แล้วก็ชาร์จไปจนเต็มเนี่ยนะฮะ ก็จะใช้เวลาประมาณนี้แหละนะครับ 4-5 ชั่วโมง น้ำหนักของตัวรถเองนะฮะบางคนจะถามว่ามันหนักไหมนะฮะน้ำหนักของเขาเองเนี่ยก็จะอยู่ประมาณ 16.5 กิโลหรือว่า 17 กิโลนะครับก็อยู่ที่รุ่นนะฮะเพราะว่าความจุของแบตเตอรี่เปลี่ยนนะน้ำหนักของตัวรถก็เปลี่ยนเหมือนกันนะครับ แต่ว่าก็ถือว่า ไม่ได้หนักมากนะครับ 10 กว่ากิโลนี่ถือว่าเป็นน้ำหนักที่ยอมรับได้สำหรับพวกจักรยานไฟฟ้าแบบนี้นะฮะก็ยังหิ้วขึ้นบันไดได้นะครับหิ้วเดินขึ้นบันไดได้แต่ถ้าเดินไกลๆก็มีเหนื่อย แต่ถ้าเราจะไปไหนมาไหนนะครับมันมีล้อพยุงเนี่ยเราสามารถจะลากหรือเข็นไปได้นะครับ ซึ่งไอตัวล้อพยุงตัวนี้เองเนี่ยนะครับพี่ใหญ่ก็เคยลองเอาไปเข็นในห้างสรรพสินค้ามาแล้วนะครับ ไปเดินช้อปปิ้งก็ยังพอทำได้อารมณ์ก็จะคล้ายๆกับการลากหรือว่าการเข็นรถเข็นเด็กนะครับอารมณ์นั้นนะฮะแล้วก็ตัวรถเนี่ยนะครับสามารถที่จะรองรับน้ำหนักคนขี่ได้ถึง 150 กิโลนะฮะใช้งานได้สบายๆไม่ต้องห่วงว่าเอ้ยน้ำหนักเยอะแล้วจะขี่มันได้ไหมนะครับเจ้าตัวนี้แข็งแรงพอ การส่งกำลังของเขาหรือว่าตัวมอเตอร์ของเขาเนี่ยจะเป็นมอเตอร์แบบ brushless นะฮะแล้วก็กำลังวัตต์ของมอเตอร์เนี่ยจะอยู่ที่ 350 วัตต์ อัตราเร่งออกมานี่ค่อนข้างที่จะดีเลยทีเดียว แล้วก็ความเร็วสูงสุดที่เจ้าตัว COSWHEEL a-one ทำได้เนี่ยนะฮะจะอยู่ที่ 35 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ก็ลองขี่ของจริง speed ก็มาตามนั้นเหมือนกันนะครับ แล้วก็ตัวรถของเขาเนี่ยจะมี 2 สีนะครับ จะมีสีนี้นะฮะจะเป็นตัว silver กับอีกสีก็จะเป็น grey ก็จะคล้ายๆสีดำครับผม มาดูรอบๆตัวรถกันก่อนนะครับ เจ้าตัว COSWHEEL a-one เนี่ยเวลาที่พับเนี่ยนะฮะความสูงของเขาจะอยู่ที่ 1.06 เมตร ก็ค่อนข้างที่จะกระทัดรัดนะครับ ไม่ได้สูงมากนะฮะสามารถจะพกเดินทางได้สบายๆ แล้วก็ตอนที่เรากางเขาออกมาเนี่ยนะครับ ตอนกางเนี่ยความสูงของตัวรถจะอยู่ที่ 80 เซนแล้วก็ความยาวของตัวรถเนี่ยจะอยู่ที่ 1.05 เมตร ค่อนข้างที่จะขนาด compact เลยทีเดียว คล่องตัวสำหรับการเดินทางนะครับ แล้วก็ ตัวรถเนี่ยจะมีหน้าจอแสดงผลนะครับ เป็นตัวหน้าจอบอกว่า ความเร็วตอนที่เราวิ่งเนี่ยความเร็วเท่าไหร่ บอกอุณหภูมิด้วย แล้วก็บอกแบตเตอรี่นะครับสวิตช์ปิดเปิดเนี่ยจะอยู่ด้านหน้าตรงนี้ แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งของเขาก็จะเป็นจุดสำหรับชาร์จแบตเตอรี่มีจุกยางกันน้ำมาให้ด้วยนะครับ ตัวแฮนด์นะฮะเวลาที่เรากางขึ้นมาเนี่ยก็จะมี ก้านเบรกนะครับก้านเบรกเนี่ยจะอยู่ตรงนี้นะฮะเวลาบีบเบรกเนี่ยไฟเบรกด้านหลังก็จะติดขึ้นมาด้วยนะครับแล้วก็อีกฝั่งหนึ่งทางขวามือก็จะเป็นสวิตช์คันเร่งนะครับตัวเบรกของเขาเนี่ยจะเป็นเบรกระบบดิสเบรกค่อนข้างที่จะหนึบเลยทีเดียวนะครับปลอดภัยแล้วก็ตัวล้อนะฮะล้อของเขาเนี่ยจะเป็นล้อขนาด 8 นิ้ว เส้นผ่าศูนย์กลาง 8 นิ้ว ล้อหน้าเนี่ยจะเป็นล้อแบบเติมลมนะครับแล้วก็ล้อหลังเนี่ยจะเป็น ล้อแบบยางตันนะฮะรับน้ำหนักนี่สบายๆอยู่แล้วก็ตามสเปคของเขาเนี่ยแหละว่าสามารถรับน้ำหนักได้ถึง 150 กิโลตัวรถตัวนี้เนี่ยสามารถที่จะ sync กับตัวแอปพลิเคชันบนมือถือได้นะฮะก็จะมีแอปพลิเคชันของเขาเนี่ยสามารถจะ sync ได้ทั้ง Android แล้วก็ iOS ตอนที่เรา sync แอปพลิเคชันไปเนี่ยนะฮะก็สามารถจะเซตการเปิดปิดไฟนะครับก็จะมีไฟหน้านะฮะกับไฟหลัง ซึ่งเราสามารถที่จะเซตการเปิดปิดไฟได้ แล้วก็พวกตั้งค่า speed อะไรพวกนี้ได้นะครับ มาดูวิธีพับ ของตัวรถกันก่อนนะครับ เวลาจะพับเนี่ยเราก็ดึงด้านหน้าตัวนี้นะครับ ตรงอานเนี่ยยกขึ้นมา แล้วก็บีบตรงใต้อานเขาจะมีตัวแผ่นล็อกอยู่นะครับ บีบมารถก็จะล็อกกันแบบนี้นะฮะแล้วก็พับแผ่นแค่นี้เองนะครับ ค่อนข้างจะสะดวกรวดเร็ว คือใช้เวลาเนี่ยไม่ถึง 15 วินาทีเราก็สามารถที่จะพับเจ้าตัว COSWHEEL a-one ตัวนี้ได้นะครับ อย่างเวลาขี่ไปเสร็จปุ๊บจะขึ้นรถไฟฟ้าก็พับปุ๊บปุ๊บแล้วก็ลากขึ้นรถไฟฟ้าได้เลย สะดวกดีหรือถ้าจะกางนะฮะตอนที่เราจะขี่นะครับ ก็ยกแฮนด์แบบนี้ขึ้นมาก่อนนะครับ แล้วก็ บีบด้านล่างอานเนี่ยนะครับแล้วก็ยกมันออกมานะฮะเขาก็จะกางออกมาแบบนี้นะฮะแล้วก็เปิดตัว ที่วางขานะครับที่วางเท้าเท่านี้เองครับ เปิดตัวรถนะครับเปิดสวิตช์แล้วก็สามารถที่จะเดินทางได้แล้วสะดวกแล้วก็รวดเร็วมากๆนะครับแล้วก็ตัวรถเนี่ยต้องบอกว่าไอ้เวลาที่ พับแล้วเนี่ยนะครับมันไม่เกะกะนะฮะก็เหลือเป็นแท่งยาวๆแบบนี้นะครับเราสามารถจะเดินทางกับเขาได้สะดวกจะยกขึ้นใส่ท้ายรถก็ได้เวลาเหมือนสมมุติว่าเราขี่ไปเสร็จแล้วเกิดอยากจะไปรถเพื่อนนะครับไปไหนต่อหรือว่าเอาเจ้าตัว COSWheel a-one เนี่ยไปขี่ที่อื่นก็เอาใส่ท้ายรถก็ได้หรือถ้า คนเมืองนะฮะใครที่อยู่คอนโดใครที่เดินทางด้วยรถไฟฟ้าบ่อยๆโดยเฉพาะคอนโดเนี่ยพี่ใหญ่ว่ามัน work มากเพราะว่าเราสามารถที่จะเอาตัวรถเนี่ยนะครับเข็นใส่ลิฟต์ขึ้นไปที่ห้องเราเอาไปเก็บไว้ในห้องเราก็ได้เอาไปชาร์จแบตในห้องก็สะดวกดีนะครับแล้วก็ตัวรถตัวนี้เนี่ยนะฮะกันน้ำด้วยนะครับก็สามารถจะล้างได้ตามปกติ ข้อแม้อย่างเดียวคือปิดไอ้ตรงจุด ชาร์จไฟของเขาเนี่ยเอาไว้เท่านั้นเองมีจุกยางกันน้ำปิดมาให้อยู่แล้วเราก็สามารถที่จะ ล้างได้ตามปกติทำความสะอาดรถได้ตามปกติฮะแล้วก็ใช้งานเนี่ยคือใช้งานจักรยานยังไงใช้เจ้าคันนี้ก็แบบนั้นเหมือนกันครับ ตัวรถ COSWheel a-one สามารถที่จะเชื่อมต่อกับสมาร์ทโฟนได้ทางบลูทูธนะครับก็สามารถที่จะใช้งานได้ทั้ง Android แล้วก็ iOS ก็จะมีแอปพลิเคชันชื่อ COSWheel เลยเป็นแอปพลิเคชันฟรีสามารถที่จะดาวน์โหลดมาลงในโทรศัพท์มือถือของเราได้นะฮะแล้วก็เวลาที่เข้ามาที่ตัวแอปเนี่ยเขาก็จะให้เราเลือกล็อกอินก็สามารถล็อกอินได้ใช้ล็อกอินจากตัว Facebook ก็ได้พอล็อกอินเสร็จแล้วเนี่ยนะครับเข้าไปก็จะเป็นหน้าจอหลักของการใช้งานนะครับจะมีโหมดให้เราเลือกว่าจะเป็นโหมดการขับขี่แบบไหนจะเป็น Kids Mode นะฮะก็สำหรับการ ล็อก speed ความเร็วไว้นะครับความเร็วของตัวรถก็จะไม่ได้สูงมากหรือว่าจะเป็น normal mode ก็ใช้งานปกติทั่วไปหรือว่า Sport Mode นะฮะ Sport Mode เนี่ยก็จะเป็นโหมดที่สามารถจะใช้ความเร็วสูงสุดของตัวรถ COSWheel a-one ได้นะครับแล้วก็นอกจากที่จะเป็นการเลือกโหมดการขับขี่แล้วยังสามารถที่จะเลือกโหมดการเปิดปิดไฟได้นะครับจะเป็นโหมดเปิดไฟเฉพาะตอนกลางวันนะครับคือใช้ไฟสำหรับตอนขับขี่ตอนกลางวันหรือว่าจะเป็นการขับขี่ตอนกลางคืนหรือจะเลือกปิดไปเลยหรือจะเลือกให้เป็นไฟกระพริบก็ได้เป็นไฟติดค้างก็ได้นะฮะสามารถจะปรับได้จากตัวแอปพลิเคชันตรงนี้นอกจากนั้นเนี่ยนะครับเรายังสามารถที่จะดู track ได้ว่า เราขี่เจ้าตัว COSWheel a-one ตัวเนี้ยไปที่ไหนมาบ้างนะครับก็จะ sync กับตัว GPS ของโทรศัพท์มือถือของเรานะฮะโชว์เป็นแผนที่ขึ้นมาเลยแล้วก็มีบันทึกวันที่เวลาที่เราขับขี่ไว้นะครับมีระยะเวลาในการขี่มีความเร็วสูงสุดความเร็วเฉลี่ยพวกนี้เนี่ยก็จะบอกมาหมดเลยสามารถย้อนกลับไปดูได้นะฮะ นอกจากนั้นก็ยังเป็นในเรื่องของการเช็คสภาพตัวรถก็ได้ คือในตัวแอปพลิเคชันของเขาเนี่ยเขาจะมีโหมดที่เรียกว่าเป็น inspection นะฮะพอกดเข้าไปเสร็จเราสามารถที่จะ ตรวจสอบตัวรถได้ว่าแบตเตอรี่ของเรายังโอเคไหมนะครับ ตัวแผงวงจรยังโอเคไหมมอเตอร์โอเคไหม รวมถึงตัว driver ของเขาด้วยว่าเป็น driver เวอร์ชันล่าสุดหรือเปล่านะฮะก็สามารถจะเช็คจากตัวแอปพลิเคชันตรงนี้ได้ ตัวรถเองเนี่ยต้องบอกว่าเท่าที่พี่ใหญ่ได้ลองขับขี่คือทั้งขี่ในหมู่บ้านนะครับ แล้วก็ขี่ออกถนนใหญ่ขี่ไปทำงานเลยเนี่ยนะฮะ ความเร็วในการทำงานนะครับ ความเร็วของเขาเนี่ย 35 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนี่ถือว่าได้สบายๆ แล้วก็ speed เนี่ยก็ขึ้นมาตามสเปคที่เขาบอกไว้เหมือนกัน แล้วก็เวลาที่ขี่นะฮะทีแรกก็ยังห่วงว่าเอ๊ะจะทรงตัว ยากไหม เพราะว่าตัวรถเนี่ยดูจะค่อนข้างเตี้ย แต่ว่ากลายเป็นว่าพอตัวรถมันเตี้ยเนี่ยนะฮะจุดศูนย์ถ่วงมันไม่ได้อยู่สูงนะครับ เวลาที่เราขี่เนี่ย speed ต่ำ speed สูงก็ยังทรงตัวได้ค่อนข้างที่จะสบาย แล้วก็ยางของเขาเนี่ยเป็นยางเส้นผ่านศูนย์กลาง 8 นิ้ว แต่ว่าหน้ายางเนี่ยค่อนข้างที่จะกว้าง ก็ช่วยในเรื่องของการทรงตัวด้วย การเลี้ยวก็ทำได้ค่อนข้างที่จะคล่องตัว วงเลี้ยวอาจจะไม่ได้แคบนักนะฮะ แต่ก็เพียงพอสำหรับการขับขี่ทั่วๆไปได้สบายๆ เพียงแต่เวลาจะเลี้ยวแบบเลี้ยวกลับตัวเองเนี่ยอาจจะต้องแบบประเภทช่วยๆเขาขยับนิดหนึ่งนะครับ ตัวเบาะเนี่ยนะฮะหรือว่าตัวอานเนี่ยให้มาค่อนข้างที่จะนิ่มเลยทีเดียว แล้วก็มีโช้คด้วยนะครับ แต่ว่าไอ้ตัวรถเองเนี่ยเขาจะไม่มีโช้คนะฮะจะมีโช้คสปริงเล็ก ๆ ตรงอาน 2 อันเท่านั้นเอง ซึ่งถามว่าโอเคไหมก็โอเค คือถ้าถนนเรียบๆเนี่ยไม่มีปัญหาขี่สบายมาก แต่ว่าถ้าเจอพวกลูกระนาดอะไรพวกนี้ก็อาจจะต้องระมัดระวังนิดหนึ่งนะครับ เรื่องของการทำความเร็วบ้างนะฮะ ตัวกำลังของมอเตอร์ไฟฟ้าของเขาเนี่ย 350 วัตต์ เพียงพอสำหรับการขี่ได้สบายๆ แต่ว่าเวลาที่เรากดคันเร่งลงไปสุดเนี่ยนะฮะ speed มันจะไม่ได้มาแบบ ปรวดปราดนะครับ มันจะไม่ได้ถึงกับการที่กดสุดแล้วตัวรถจะกระชาก ซึ่งตรงเนี้ยพี่ใหญ่มองว่าดีด้วย คือมันเป็นเรื่องของความปลอดภัย แต่ความเร็วที่เราได้เวลาที่เรากด speed สุดแล้วเนี่ยนะฮะ ตัวกดคันเร่งสุดลงไป speed ของเขาเนี่ยจะค่อยๆไหลมาเรื่อยๆนะครับ ความเร็วจะค่อยๆเพิ่มขึ้นมาให้เอง ซึ่งก็ดีตรงที่ว่าบางครั้งเองเนี่ยเราเผลอไปกดนะฮะ ถ้าความเร็วมันพุ่งมาเลยทีเดียวเนี่ยกลายเป็นว่าตัวรถเนี่ยมันจะกระชากไป อันนี้เนี่ยก็จะเป็นในเรื่องการออกแบบที่เขา safety เอาไว้ให้นะครับ แล้วก็อย่างที่บอกว่าความเร็วสูงสุด 35 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ยสำหรับในเมืองนี่พี่ใหญ่ถือว่าใช้งานได้สบายๆ คือความเร็ว 35 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ยถ้าเทียบเป็นจักรยานก็ปั่นกันลิ้นห้อยแล้วแหละนะฮะสำหรับเสือหมอบนี่ก็เกือบๆจะเป็นความเร็วสุดที่คนทั่วๆไปปั่นได้ละนะครับ ไม่นับอย่างพวกนักกีฬาที่อาจจะขยับได้ถึง 40 กิโลเมตรต่อชั่วโมง แต่ตรงนั้นเนี่ยก็จะยืน speed ตรงนั้นไม่ได้ไม่นาน แต่เจ้าตัว COSWHEEL a-one เนี่ยเราสามารถจะยืน speed ตรงนี้ไปได้เรื่อยๆ ตลอดเส้นทางของเรา คือถ้าเราไม่เบรกเนี่ยมันก็จะไหลอยู่ที่ speed ตรงนี้นะครับ ก็สะดวกดีแล้วก็แน่นอนแหละเราไม่เหนื่อยนะครับ เรื่องของการ ขึ้นทางชันนะครับ ตามสเปคเนี่ยเขาบอกว่าเขาสามารถที่จะขึ้นเนินได้ถึง 10 องศานะฮะแล้วก็พี่ใหญ่ลองขึ้นสะพานสูงๆไม่ว่าจะเป็นอย่างสะพานสาทรนะครับหรือว่าสะพานกรุงเทพเองเนี่ยก็ขึ้นได้สบายๆนะฮะทีแรกก็ยังแอบห่วงตอนที่ขึ้นสะพานสาทรเพราะว่าถ้าปั่นจักรยานปกติขึ้นสะพานสาทรเนี่ยนะครับ ก็ ถึงกับลิ้นห้อยเหมือนกันมีเหนื่อยแหละนะฮะแต่ว่าเจ้าตัว COSWhEEL a-one เนี่ยก็ผ่านได้สบายๆนะครับ speed เนี่ยอย่างตอนขึ้นไปช่วงปลายๆใกล้ๆจะถึงยอดสุดเนี่ยก็ speed ยังได้อยู่ 18-19 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับยังเพียงพอใครที่เดินทางใน 1 วันเนี่ยนะครับไม่เกิน 35 กิโลเมตรเพราะว่าการชาร์จแบตเต็มสุดของเขาเนี่ยก็จะได้อยู่ที่ 35 กิโลเมตรนะฮะสำหรับระยะทางการเดินทาง ก็และทั้งหมดก็จะเป็นจักรยานไฟฟ้านะครับ COSWhEEL a-one ขอบคุณสำหรับการรับชมรายการ Tech Chill ในตอนนี้ครับ พบกันใหม่ในตอนหน้า สวัสดีครับ